สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Shoppingoilline วันนี้นะคะเราก็มีกระเป๋ารักษ์โลก มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก ร้านนี้เราก็ไปเจอใน IG นะคะ มีโฆษณาขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าร้าน Huh.WDUS กระเป๋าของร้านเขานะคะ ก็จะออกมาเป็นทีละคอลเลกชันคอลเลกชันนะคะสำหรับคอลเลกชันล่าสุดที่เราได้มาก็คือคอลเลกชันชื่อว่า Chapter หรือว่าพริกฝรั่ง คอลเลกชันนี้นะคะ เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งแวดล้อมใกล้ๆบ้านเขานะคะ โดยเขาตั้งชื่อว่า Around Home Collection ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Huh.WDUS กันนะคะสำหรับแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์รีไซเคิลวัสดุสุดเปรี้ยวจากเชียงใหม่ค่ะ ผู้ที่เป็นต้นกำเนิดนะคะ ชื่อว่าคุณจอชณภัทรแสนสิริพันธ์ ก็ได้ตระเวนหาวัสดุจากเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระสอบลามิเนตเคลือบกระดาษสำหรับใส่เมล็ดพลาสติก กระสอบจากโรงสีถุงเมล็ดกาแฟ วัสดุเหลือใช้จากโรงเฟิร์นนะคะ มาทำเป็นกระเป๋าหลากหลายทรงค่ะ โดยหุ้มพลาสติกพิมพ์ลายที่คุณจอชสร้างขึ้นเองนะคะ แล้วก็นำกระเป๋าเหล่านั้นเนี่ยมาเคลือบเป็นวัสดุกันน้ำ ในแบรนด์นี้นะคะก็ยังมีวัสดุที่รีไซเคิลมาจากวัสดุต่างๆอีกเยอะเลยนะคะ โดยวัสดุที่ของกระเป๋าที่เราได้มาตัวนี้เนี่ยมาจากกระสอบลามิเนตเคลือบด้วยกระดาษคราฟ แล้วก็ทาเคลือบด้วยสีกันน้ำนะคะ เขาบอกว่าสามารถกันน้ำได้ทนทานแข็งแรง ใช้เป็นอาวุธสำหรับนัดตบได้ ขนาดที่เราได้มานะคะ ก็เป็นความกว้าง 23 เซน ยาว 16 เซน แล้วก็ลึก 7 เซนค่ะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ 333 บาทเท่านั้น รวมค่าส่ง 22 บาทแล้ว ก็จะอยู่ที่ 355 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่า
หน้าตาออกมาเป็นยังไง อันนี้เขาก็ดีมากเลยนะ ที่ห่อที่เขาห่อมาก็คือน่าจะเป็นวัสดุรีไซเคิลอีกเช่นกัน เป็นเหมือนถุงกระสอบอะค่ะ ถุงกระสอบห่อมา นี่เหรอ แล้วก็เย็บปิด ก็คือเขาเน้นเรื่องแบบรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้อะเนาะ แล้วก็แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ ก็ถูกห่อด้วยกระดาษชั้นหนึ่ง แกะเลยแล้วกันนะ
นี่ค่ะ วัสดุก็เหมือนจะเป็นแบบ เป็นความรู้สึกก็คือเป็นกระดาษคราฟ น่าจะเป็นเหมือนแบบถุงก็คล้ายๆกับพวกถุงกระสอบปูนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ พวกถุงกระสอบปูนเขาก็จะใช้เป็นกระดาษคราฟอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาก็จะ เขาเรียกว่า silk screen นะคะ พิมพ์ลายพริกฝรั่งที่เขาได้ออกแบบมา แล้วก็มีแบรนด์เขา HUH.WDUS ย่อมาจาก What do you say ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ทำเป็นหูกระเป๋าขึ้นมานะคะ สีแดง นี้เราจะถือก็ได้ เราจะใช้ถือก็ได้ หรือเราจะใช้สะพายก็ได้ อย่างนี้ มีสายสะพายให้ด้วย สายสะพายนี่ไม่น่าจะปรับได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะปรับได้นะคะ เขาทำมาเป็น ปรับได้อยู่เนี่ย ทุกคนสายสะพายปรับได้ เห็นปะ เขาก็ตั้งใจดีไซน์อยู่นะ ปรับได้สองข้างไหม เดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ ลองดึง ปรับได้ทั้งสองข้างเลย เผื่อเพื่อนๆอยากจะสะพายสั้นหรือสะพายยาวตามความสูงก็ทำได้นะคะ นี่ เก๋ๆ เขาก็ใส่ใจในรายละเอียดอยู่นะ แล้วตรงนี้ก็ตอกเป็นตาไก่ ทำเป็นที่ใส่สาย อันนี้ก็มีตับแท็บให้ เราเรียกว่าอะไรอ่ะ เราชอบเรียกมันว่าตับแท็บ เพราะว่าแบบเวลาติดแล้วมันจะเสียงตับแท็บ อ่ะ นี่ติดเรียบร้อย ก็ใส่ของได้ไม่หลุดออกมา ใครจะถือก็ได้ หรือว่าใครจะสะพายก็ได้นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไร ก็คือเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย ป่ะ ข้างในโล่งๆ ข้างในก็ไม่ได้เพ้นอะไรนะคะ จะเป็นเหมือนลายของกระสอบเก่า แล้วเขาก็เอามาใช้เย็บ งานเย็บก็เรียบร้อยดีอยู่นะคะ อ๋อ ข้างหลังเขาก็จะไม่ได้เคลือบเยอะ จะเคลือบหนักๆเนี่ย ก็คือแค่ช่วงข้างหน้าที่เป็นแบบสีเพ้นท์ ก็จะเห็นรายละเอียดของงาน ก็จะงานแบบดิบๆนะคะ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี้ยบมากเนาะ ก็คือจะเป็นงานที่เน้นเรื่องการรักโลก การ reuse สิ่งของที่ใช้แล้ว แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ออกมาเป็นสินค้าเก๋ๆตามคอลเลกชันลวดลายที่เขาทำในแต่ละรอบ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นของเราก็เป็นรอบพริกฝรั่ง เดี๋ยวเราลองใส่ของดูกันดีกว่าว่าใส่ของได้มากน้อย
อย่างแรกก็กระเป๋าตังยาวนะคะเพราะเราเป็นคนชอบพกกระเป๋าตังยาวก็ใส่ได้อยู่นะใส่ได้พอดี แล้วก็เดี๋ยวรอดูใส่แมสใส่แมสลงไปเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนก็ต้องมีแมสใช่ไหมแล้วก็ไหนใส่แก้วรักโลกของ Starbucks เราได้หรือเปล่าไปด้วยกันได้ไหมเนี่ยยังไปด้วยกันได้อยู่แต่อาจจะเสียทรงนิดนึงใส่อะไรได้อีกใส่ทิชชู่ได้ใส่กุญแจรถกุญแจบ้านใส่เข้าไปไปค่ะ
ก็ใส่ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยก็ถือไปจ่ายตลาดได้ หรือว่าเอาไปเป็นอาวุธสำหรับนัดตบได้ เพราะว่า มีความหนาแน่นแข็งแรง <laughs> ที่คนขายก็จอยมากเลยนะคะ ว่างๆก็เข้าไปแซวเขาได้ <laughs> ละเล่นละเล่น ก็ออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจ อยากสนับสนุนสินค้าแบรนด์ที่เรียกว่า
นำผลิตภัณฑ์ที่สิ่งของที่มันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้เอากลับมาใช้ใหม่ไม่ไปสร้างหรือว่าไปทำลายสิ่งใหม่ๆเพื่อเอามาสร้าง
ใหม่อีกเข้าใจปะเนี่ย งงเนาะ <laughs> ก็คือสำหรับใครนะคะที่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับวัสดุ reuse สินค้า reuse นะคะที่หนึ่งคือส่งผลดีต่อโลก เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายอะไรโลกเพิ่ม เราแค่เอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้เนี่ยมา ทำใหม่ให้เกิดดีไซน์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็สามารถไปสนับสนุนแบรนด์นี้ได้ใน IG เนาะ IG ก็ตามนี้เลย huh.wdus นะคะ เขาบอกว่าอ่านว่า ฮะ What do you say พูดว่าอะไรล่ะ พูดว่า ฉันรักโลกของฉัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะทุกคนลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ว่าเราจะมีสินค้าอะไรมาป้ายยากันอีก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย